ต้องออกหาปลาในเช้าครับในตี 3กว่านี่แหละไม่งั้นอดตายแน่ ไหนจะลูกจะเมียอีกโอ้ยตาย โอ้ยรอบหนึ่งรอบของสระยังไม่ได้สักตัว พยายามต่อไป สารเล็กสารใหญ่ได้ โดยการล่องแพนะครับสังเกตเป็นแพ หรือนี่เขาเตรียมไว้ลอยกระทงนะนี่ หัวอยู่นี่ครับ ไปอีกรอบ ตี 3ก็อากาศเย็นเจี๊ยบเลยแต่ว่า จำเป็นต้องออกหาปลาครับผม เพราะอะไรเหรอ จ้ะ ปึ๊บ นั่นไง นี่แหละปัญหาโอ้ โหแอดมินเกือบตกน้ำ